วันนี้เราจะมาหาผลบวกของอนุกรมนะคะ ในข้อนี้โจทย์ถามว่าจงพิจารณาว่าเศษ3ส่วนด้วย4บวกด้วยเศษ9ส่วนด้วย16บวกด้วย27ส่วนด้วย64บวกไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่ n เราก็บวกเศษ3ส่วนด้วย4ทั้งหมดกำลัง n แล้วก็ยังบวกไปเรื่อยๆนะคะนี่อนุกรมอนันต์นะคะ เป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าจงหาผลบวกของอนุกรมคำถามเขาคือตัวนี้เป็นอนุกรมลู่เข้า หรืออนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าก็ให้หาผลบวกของอนุกรม จากโจทย์ของเรานะคะ เราดำเนินการสังเกตในขั้นแรกเลยนะคะ สังเกตเลยว่าอนุกรมดังกล่าวเป็นอนุกรมอะไรขั้นแรกนะคะ เราเห็นแล้วว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิต เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะสังเกตที่ค่า r นะคะ ที่เราพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเศษ3ส่วนด้วย4ครูเยาวภาก็ทำแบบละเอียดตัวส่วนตัวด้านล่างนะคะกับเศษเป็นส่วนนะคะ เป็นเศษ4ส่วนด้วย 3 เราก็ทำไงนะคะ 9 กับ 3 หารกันได้3นะคะ 4 กับ 16 หารกันได้4ก็กลายเป็นเศษ3ส่วน 4 แล้วก็สังเกตด้วย a 1เป็นเศษ3ส่วนด้วย 4 ทีนี้เราจะใช้ทฤษฎีบท 6 นะคะ เราต้องพิจารณาค่าสมบูรณ์ของ r ว่าเป็นไงนะคะ น้อยกว่า 1 ดังนั้นเราก็บอกได้เลยว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าจากทฤษฎีบท 6 นะคะ เมื่อเรารู้ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าจากโจทย์นะคะ โจทย์ให้เราทำอะไรต่อ หาผลบวกของอนุกรม เราก็ดำเนินการแทนสูตรนี้เลย a 1ส่วนด้วย 1 ลบด้วย r ก็มีค่าเท่ากับ a 1ของเราคือเศษ3ส่วนด้วย4ทราบตรงไหนคะ ตรงนี้ที่เราเขียนไว้ หรือบางคนไปดูที่โจทย์เลย ก็เอาลงมานะคะ 1 ก็ยังเป็น 1 ลบด้วย r ก็จากที่เราหาไว้เป็นเศษ3ส่วนด้วย4หรือจะเอาตรงนี้มาก็ได้นะคะทำไงต่อ 1 ลบด้วยเศษ3ส่วน4เป็นเศษ1ส่วนด้วย 4 ต่อไปแล้วก็ทำไงนะคะ กับเศษเป็นส่วนตรง 4 ส่วนด้วย 1 แล้วก็4หาร4เป็น 1 นะคะ ก็3คูณ1ก็เป็น 3 วันนี้เราก็สามารถดำเนินการหาผลบวกของอนุกรมโดยใช้ทฤษฎีบท 6 นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC นะคะ ในการฝึกฝนการหาอนุกรม ถ้าเกิดมีคำถามก็ถามได้เลยนะคะ วันนี้ขอเป็นวันดีๆของ FC See you.